กระเป๋าที่พาคอมพิวเตอร์สุดที่รักของคุณไปที่ไหนก็ได้ ไม่ใช่ของวิเศษของโดเรมอน แต่นี่คือกระเป๋ารุ่นใหม่จาก DEEPCOOL ที่สามารถพกพาคอมพิวเตอร์ไซส์ Micro ATX หรือ ITX ของคุณไปไหนมาไหนได้ในประเทศต่างประเทศห้องแฟนห้องเพื่อนต่างๆ ได้หมดเลย DEEPCOOL ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,090 บาทเท่านั้นเองนะครับ มีมาขายแล้วหลังจากเราได้เห็นมาในงานอย่าง Computex ที่ผ่านมาเนาะในที่สุดก็มากันจนได้ ตัวกระเป๋าเองก็ต้องบอกว่าโอ้ sizing ถือว่ามากำลังดี อารมณ์คล้ายๆกระเป๋ายาคูตีบวก หรือกระเป๋าใส่เบียร์ <laughs> ของเพื่อนๆหลายๆคนที่สายแคมปิ้งใช่ไหมฮะ ขนาดของกระเป๋าตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 28.16 ลิตร รับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ 25 กิโลกรัม และวัสดุก็จะเป็นผ้าแต่เคลือบตัวสะท้อนน้ำมานะครับกันพวกละอองนงละอองน้ำต่างๆกันได้ หรืออย่างตัวอย่างเมาส์ต่างๆนะก็ ใส่เข้าไปได้เนี่ยเมาส์ ใส่เข้าไป เป็นพวกอุปกรณ์อื่นๆ เช่นไขควงก็ใส่เข้าไป สายฟงสายไฟได้นะครับรูดซิปง่ายเลยปุ๊บนี้เนาะ ก็จะเป็นซิปเดี่ยวนะฮะข้างหน้าซิปที่เขาให้มาเป็นซิปของ DeepCool เองเนาะแล้วก็ด้านหลังครับจะมีเป็น ที่ร้อยสำหรับใส่กับพวกกระเป๋าเดินทางนะแขวนกระเป๋าเดินทางได้ทำให้เวลาเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดพกคอมพิวเตอร์ไปไหนมาไหนกับเราได้เนาะแล้วก็ตัวหูหิ้วมาเป็นหูหิ้วแบบคู่นะครับแล้วก็จะมีเป็นตีนตุ๊กแกพันเอาไว้ตรงกลางตรงนี้ ก็แข็งแรงนะครับแล้วก็สำหรับที่สะพายไหล่ ก็มี มาให้แบบถอดได้นะเป็นโลหะมาเลยนะครับดังนั้นเรื่องความแข็งแกร่งก็หายห่วงเพราะว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยราคาสูงอยู่นะต้องระมัดระวังใช่ไหมฮะเราก็ต้องหากระเป๋าที่ไว้ใจได้เพราะตัวนี้มันก็ออกแบบมาด้วยแบรนด์ที่ขายพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก็มั่นใจได้นะครับมีตัวฟองน้ำตรงนี้เสริมมาให้ด้วยสำหรับรองไหล่แล้วก็ปรับระดับได้นะครับตัวปรับระดับก็เป็นโลหะด้วยนะ แจ๋วเลย ส่วนด้านในเวลาที่จะเปิดก็ต้องแกะหูหิ้วตรงนี้ออกมาก่อน ซิปมันเป็นแบบซิปคู่นะครับไม่ใช่ซิปซ่อนนะอันนี้ดีนะถามว่าทำไมถึงดีไม่ใช่ซิปซ่อนเพราะว่าซิปแบบนี้เวลาใช้งานไปนานๆมันจะไม่เปื่อย ซิปซ่อนบางทีมันมีพวกวัสดุที่เป็นสังเคราะห์มาใช้ไปนานๆสักปีหนึ่งอ่ะมันเปื่อยแล้วมันก็จะไม่สวยเปิดมาปุ๊บเจอกับด้านในนะครับเอาไว้ใส่เบียร์ <laughs> ไม่ใช่กล่องสาวยาคูนะเอาไว้ใส่คอมได้นะครับขนาดด้านในก็จุได้ถึงเคสระดับ 25 กิโลกรัมนะครับความจุรวมๆ 28 ลิตรก็โอ้โหสบายๆเคส 2 ตัวที่ผมวางอยู่ตรงนี้ทั้ง CH160 CH160 Plus CH170 และ CH170 Plus ใส่ได้หรือจะเป็นเคสยี่ห้ออื่นที่เป็น ITX ก็ใส่ได้แล้วก็จะมีไอแผ่นนี้มาให้ด้วยเป็นแผ่นสำหรับเอาไว้ใส่จอพกพานะบางทีถ้าเรามีจอพกพาติดไปด้วยเราก็กั้นพื้นที่ของเราเองได้กั้นอาณาเขตเองได้ทำให้มันแบ่งพื้นที่ได้สะดวกมากขึ้น เดี๋ยวเรามาลองใส่ 160 ดูก่อนแล้วกันว่าใส่แล้วเป็นยังไง อันนี้ 160 ใส่แล้วก็ยังมีพื้นที่ให้ใส่พวกจอพวกอะไรได้อยู่นะ จอพกพาเหน็บด้านข้างไปได้เอาตัวนี้มากัน เพื่อไม่ให้มันไปกระแทกโดนได้ พื้นที่ยังเหลือๆนะครับ ปิดฝา <laughs> ดีเว้ย <laughs> เฮ้ยพอเป็นกระเป๋าแบบนี้แล้วมันเอาตามตรงนะมันเบา รู้สึกว่ามันเบาขึ้น เอาง่ายๆคือพกพาสะดวกขึ้นแหละ เพราะว่าเคสเนี่ย CH160 ถึงแม้มันจะมีหูหิ้วก็จริง แต่ว่าด้วยสรีระของมันเนี่ยพอไม่ใช่เนี่ยลักษณะผ้าแบบเนี้ยแบบนี้ถือง่ายเลยนะครับ แล้วก็อ่ะสมมุติว่าถึงที่แล้วอ่ะดูซิปมากางมาดูหนัง X <laughs> กางมาดูซีรีส์มันหนังองหนัง X เลยเหรออ่ะเอาตัวนี้ใส่ชุอันนี้เป็น CH160 Plus ใหญ่ขึ้นนะครับ ใส่ได้ไหมลุ้นลุ้นอุ้ยเฮ้ยได้เว้ยแต่แน่นหน่อยนะต้องจัดทรงมันดีๆโอ้โหอันนี้พอดีเลยพอดีแต่พอดีในที่แบบว่ายังใส่จอพกพาได้อยู่เอาจอพกพามาใส่ได้ แต่อาจจะใส่ฟองน้ำตัวนี้ได้ไหมวะอันนี้ลองดูนะถ้าใส่ฟองน้ำตรงนี้ก็ยังได้ยังมีช่องให้ใส่ได้อยู่หรือบางคนกลัวเรื่องกระจกก็เอาตัวนี้มาคอยช่วยดันกระจกก็ได้แล้วปิดซิปได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย พอดีเป๊ะทรงสวยเลย นี่เว้ยพอเป็น CH160 Plus แล้วพอดีเลยนะครับนี่ถ้าเป็นอย่างพวกตัว CH170 นี่จะได้ไหมเดี๋ยวไว้มีโอกาสลองให้รวมถึง CH170 Plus จะได้ไหมเดี๋ยวมีโอกาสลองให้แต่ตามที่ทาง DeepCool นะฮะพี่นัทแจ้งมาคือใส่ได้นะเดี๋ยวผมต้องไปลองตอนสะพายเป็นไงเดี๋ยวเราพามาดูกันตอนยกก็ประมาณนี้เฮ้ยได้อยู่นะไม่มีปัญหา นะครับส่วนตอนสะพายไหล่เป็นไง ก็โอเคนะหนักหน่อย พอสะพายไหล่มันสายเส้นเดียวมันกระจายมาที่ไหล่ก็หนักหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดเราไม่มีรถส่วนตัวเราเดินทางล่ะพอไหวไหมได้นะเอาตัวนี้ไปไหนมาไหนขึ้นรถลงเรือต่างๆไร้ปัญหาเลย ถือง่าย แล้วก็สะพายง่ายอยู่แข็งแรงนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นเหล็กหมดเลยนะไอตัวพวกข้อต่อไอตัวขาลงขาล็อกหมุนได้อิสระด้วยอีกฝั่งนึงล่ะอีกฝั่งนึงก็เหมือนกัน นะครับแล้วก็มีช่องเก็บของพร้อมเลยปัญหาเดียวฮะเวลาเดินทางก็คือโดยเฉพาะเดินทางบนเครื่องบินนะน้ำหนัก จะเกินหรือเปล่าก็ต้องชั่งดูให้ดีนะครับถ้าเราคิดว่าเราจะเดินทางบ่อยๆเราก็ต้องชั่งน้ำหนักของของเราให้ดีเพราะว่าพวก carry-on มันก็มีน้ำหนักจำกัดใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็น7กิโลบางเจ้าก็เป็น10กิโลนะฮะก็ต้องดูให้ดีต้องเอากระเป๋ารวมๆเนี่ยมาชั่งให้ดูก่อนว่าเฮ้ยมันขึ้นเครื่องบินได้นะบางทีน้ำหนักเกินมันขึ้นได้ก็จริงมันเสียเงินไง <laughs> ก็ต้องลองดูก่อนว่ามันพอดีหรือเปล่านะครับแต่โดยภาพรวมสำหรับตัวกระเป๋าก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีโดยเฉพาะกับแบรนด์ที่เป็น mass product นะ mass production เนี่ยไม่ค่อยมีใครทำแบบนี้ออกมาขายแต่ DeepCool ก็จะเน้นในฝั่งด้านนี้นะฮะตั้งแต่เคส CH160 และที่ออกมาก็ถือว่าได้รับความนิยมประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีเลยรวมถึงกระเป๋าเองผมเชื่อว่าสำหรับคนที่เดินทางบ่อยๆหรือว่าชอบพกพาโน้ตบุ๊กอะหรือ mini PC ต่างๆไปนอกสถานที่พอมีกระเป๋าตัวนี้มาคุณสามารถพกพาคอมที่มันมีศักยภาพสูงกว่า mini PC ศักยภาพสูงกว่าตัว โน้ตบุ๊กเอาไปทำงานนอกสถานที่ได้ใส่จอพกพาได้ใส่เมาส์ใส่คีย์บอร์ดได้ผมว่าจบเลยเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะจัดชุดใหญ่แล้วลองไปรีวิวนอกสถานที่ดูซิว่ามัน อัดเต็มเนี่ยน้ำหนักเอาแบบไม่เกินสัก10 กิโลนะจะได้ขึ้นเครื่องได้ด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันครับวันนี้ฝากกระเป๋าตัวนี้ไว้ด้วย